สวัสดีครับ สวัสดี FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สวัสดี FC ดีเจสาวน้ำยืนอีสานออนซอน อีกหนึ่งช่อง YouTube ฝากไว้ด้วยกันละกันนะครับ พามาเบิงนะครับ สถานที่ทำการแสดงมื้อแลงนี้นะครับ ที่ลานปาร์ตี้เลย ลานปาร์ตี้เลยนะครับ ตรงข้ามกับตลาดลอตเตอรี่แห่งที่ 2 นะครับ ของอำเภอวังสะพุงนะครับ หรือเลยแยกวังสะพุงไปทางเชียงคานนิดเดียวนะครับ แยกวังสะพุงขึ้นไปทางเชียงคานนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ มื้อแลงนี้นะครับ นี่ ไอศกรีมนี่เหมาให้แล้วนะครับ กินเลยเด้อ บ่พอเอาอีก <laughs> เหมาให้แล้ว บ่พอเอาอีกนะครับ ครับ
ฮ้อนซะเหลือเกินเลย
ฮ้อน ฮ้อน แม่นครับ นี่สถานที่โอ่โถงกว้างขวางนะครับ ด้านนู้นนะครับ นู่นด้านตรงข้ามเวทีมื้อนี้นะครับ ตรงนั้นจะเป็นตลาด เขาเรียกตลาดลอตเตอรี่นะครับ ตลาดลอตเตอรี่แห่งที่ 2 ของอำเภอวังสะพุงนะครับ หรือว่าเลยไทยท็อปนะครับ เลยไทยท็อปวังสะพุง ไปทางเชียงคานนิดเดียว ติดกันนั่นแหละเนาะ ติดกันนะครับ ลานทำการแสดงมื้อนี้นะครับ เป็นงานปิดวิก ตอนนี้ก็ 4 โมง ประมาณ 4 โมงแลงนะครับ กำลังติดตั้งเวทีทำการแสดง นี่นะครับ มาม่วนนำกัน ขึ้นโครงเรียบร้อยนะครับ ขึ้นโครงเรียบร้อย มา ไปเบิ่งมิก หม่องมิกกะแมน หม่องมิกกะแมนพุ้นไป กำลังติดตั้งเวทีนะครับ โอ้ กว้างขวางโอ่โถง แต่ว่ายามเว็นฮ้อนขนาดเลย บ่มีฮอดต้นไม้สิให้ซนได้เลย สาวน้ำยืนบ่ยอมลงจากรถเลย บอกว่าหน่วยกล้าตายลงไปก่อน ภาคสนามลงไปก่อน เพิ่นว่า <laughs> โอ้ย ตาแม่นคัก <laughs> ไป นี่นะครับ เวทีทำการแสดงมื้อแลง มาแล้ว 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 นี่หม่องมิกหม่องมิก สวัสดีครับ เอาเลยเด้อเหมาแล้วล่ะ
ขอบคุณครับ
ที่มิกมิกมิก FC
FC
สาวหน่อยเพิ่นเล่น
FC สาวน้อย
สาวน้อย เครื่องเสียง
สวัสดีค่ะ พี่สาวน้ำยืนเหมา FC
ตอนนี้แบบว่า
หน้าสดๆก็ยังสวยอยู่สวัสดีค่ะ มาเหมาแล้ว เอากี่ถ้วย เอากี่ถ้วย โอเคค่ะ รถอุปกรณ์ไฟยังอยู่ในรถอยู่เลย ยังไม่ได้หาที่พักเลย
ตอนแรกว่าจะยังไม่ได้เหมือนกันเพิ่งมาถึง
เหรอ อ๋อเพิ่งมาถึงมาเนี่ย
ใช่ค่ะ
น่าจะตรงนี้เห็นอยู่
พักที่ชุมแพ
อ๋อออกมา
เมื่อคืนกลับอยู่ประมาณ ตี 4
โอ้พี่ออกจากนู่นอุ๋งอิงลงเพียมาพักเลย เมื่อยหลายคืนละ
โอ้มาตอนประมาณตี 4ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่
ขอบคุณครับนี่ FC อยากจะมาดูอุ๋งอิงเรียกอะไร
เรียกค่าไถ่อะไร
เรียกค่าไถ่
นี่
อะไรโอ้ขาเต็นท์ขาตั้ง
หนูลืมเมื่อคืนนี้นะ
อะไรเอ่ย
ลืมเมื่อคืนนี้ลืม
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล
นี่นะครับลานปาร์ตี้เลยนะครับเมื่อนี้เด้อผู้ใดเป็น FC สาวน้อยเพชรบันแพงนะครับ มาม่วนน้ำกันเด้อมาแรกนี่นะครับลานปาร์ตี้เลยตรงข้ามกับตลาดลอตเตอรี่แห่งที่ 2อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยนะครับ หรือว่าอยู่ติดกันนะครับกับไทยท็อปวังสะพุงนะครับ เลยแยกวังสะพุงมานิดนึง เลยแยกวังสะพุงไปทั้งเชียงคานนิดเดียวเอง แต่ว่ามาตอนแรกหาบ่เห็นไหม <laughs> มาตอนแรกหาบ่เห็นหลงเลย <laughs> ถ้ามาเบิ่งสถานที่ก่อนทำการแสดง ตอนบ่าย4 โมงแรงได้ระบอไอศครีม
ยังครับ
เอาเลย
จ้า
เหมาเพื่อนแล้ว ให้ทีมงานเฮา
หมอแล้วบ่ครับ
เหมาแล้ว เพราะว่าเพื่อนเป็น FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮาก็เลยต้องอุดหนุนกัน
เอานี่แหละ
ไม่ได้กินแล้วค่ะเนาะไม่ได้กิน
บัตรจักบาทถึงมาแรงฮู้บ่บัตรเพิ่นเก็บจักบาท
เขียนไว้หนางานผู้ใหญ่100 140เด็กน้อย60
โอ้ผู้ใหญ่ 140 นะครับ
ประมาณนั้นแหละ
เด็กเด็ก 60 บาทนะ
เรียกให้ไปหรือเปล่า
อ๋อเป็นงานปิดวิกเนาะมาแรงนี่มาม่วนมาม่วนมาพักผ่อนหย่อนคลายกลางเว้น อากาศมันร้อนหลายกลางคืนบ่ปานใดอากาศกลางคืนม่วนได้ตามสบายเลยนะครับ อ้าว น้องธันวา เจ้าของช่อง YouTube อ้ายบ่มีอ้าย อ้ายบ่มีอ้ายใช่ไหม
อ้ายมีบ่อ้าย
เฮ้อ
อ้ายมีบ่อ้าย
โอ้ อ้ายมีบ่อ้าย <laughs> อ้ายมีบ่อ้าย ติดตามหลานชายน้อยด้วยเด้อนี่ กำลังหัดเรียนพิณอยู่นะครับ เรียนพิณ แกะเอง เฮ็ดช่อง YouTube เอง เอาลงเองนะครับ นี่ล่ะ ป.2 กำลังสิขึ้น ป.3 เก่งหลาย ยอมรับว่าเก่งอีหลีนะครับนี่ มากับแม่ คันโรงเรียนหยุดแนวนี้ก็มานำแม่บ่ลูก มาขายของ มาขายไอศกรีมกับแม่ อ๋อ
เสาร์อาทิตย์ไปนำแม่ตลอด
โอ้ เสาร์อาทิตย์ พอได้ม่วนเนาะ ปิดเทอมแล้วเนาะ พามาเบิ่งสถานที่จริง ก่อนทำการแสดงมื้อแลงนี้นะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง พระเอกหนุ่มหล่อสาวสวยแน่นอึ้งตึงเต็มเวที ทีมงานคุณภาพนะครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ลำเพลินเต้ยสะเดิด มาม่วนนำกัน เดี๋ยวคลิปนี้ผมถิ่มท้ายเนาะ เดี๋ยวช่วงค่ำๆ สิพาสาวน้ำยืนมาสอบถามมาพูดคุยนะครับ ผู้ที่มาชมมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ คลิปนี้ทิ้งไว้หรือว่าทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะครับ มีความสุขหลายๆ เด้อ พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ